ก็ต้องแล้วแต่ท่านประธานชวน
แต่แต่ในส่วนของรัฐบาลก็ยังสนับสนุนแนวทางของการตั้งกรรมการสมานฉันท์อยู่ใช่ไหมครับ
ก็เป็นเรื่องของประธานชวนนะ
ท่านท่านยังคิดว่ายังยังเดินหน้าไปได้ใช่ไหมครับเวลานี้
ไม่เดินหน้าแล้วไปไหน
เพราะว่าเห็นเห็นทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเขาไม่ยอมรับนะครับจะไปยังไงต่อ
ก็คงจะต้องเดินหน้าต่อไปมั้ง ก็รอเวลาว่าเดี๋ยวจะยอมรับสักวันหนึ่งนะ
ที่เปิดชื่อสี่ท่านนายกออกมาเบื้องต้นมองแล้วมีความเหมาะสมที่จะมา
อะไรนะ
ที่เปิดชื่อสี่ท่านอดีตนายกอะครับ
ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะ แต่คุณรู้แล้วแต่คุณคุณจะคิดไงจะมาเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
ขอบคุณครับสื่อครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ